เดี๋ยวจะลองพามาต่อกระรอกดูครับ อุปกรณ์นะ ใช้ตู้ลำโพง แล้วก็ที่มันเปิดบลูทูธได้ด้วยนะครับ ผมจะต่อ มันจะมาวิ่งให้มันมาวิ่งมาเข้าไผ่กอนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะเข้ามาไหมก่อนนะครับ ผมจะได้เปิดเสียง ใช้อีกเครื่องเปิดเสียงกระรอกนะครับ เปิดเสียงกระรอก เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ครับผมเห็นไหมเสียง นี้นะฮะเป็นเสียงกระรอกครับ แล้วก็มาดักรอมันนะครับ ว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่า มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาแล้วครับ อยู่ใต้ต้นมะม่วงเห็นไหม อยู่ปลายนิ้วผม มาแล้วนายพลครับนายพล เห็นไหมครับ อยู่ปลายนิ้วผม กระรอกกระรอก เห็นไหมครับหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วครับเห็นไหมฮะ นั่นนะครับตัวกระรอกครับ นั่นนะครับ เห็นว่าเป็นผลสำเร็จนะครับ ผมเข้าใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับวิ่งเลยนะ ไปแล้วไปแล้วผมก็โดนกระดิกนะครับไปแล้วครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาต่อกระรอกให้ดูครับ ว่าเป็นความเป็นธรรมชาตินะครับ เรื่องธรรมชาตินี่ผมนี่หลงไหลในเป็นความเป็นธรรมชาติมากนะครับ ชอบเข้าป่าเข้าดงนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ